เป็นเจ้า
ปล่อยสิเว้าละติดต่อนิทาน
ไว้สิเบาติดต่อนิทาน อันเดตัน
ก็เป็นโรคไปจากยาง ร่างกายห่างจากโรคโรคา เพิ่นจังผ้าทำ
กินเด็กน้อยเด็กน้อยถอย เด็กน้อยถอยจะมาลูกละ
รอบน้องที่ทั้งเบิดอำเภอ
เด็กน้อยสมัยไหนบ่คือสมัยแต่เจ้าเด้อ หลีกเด้อมันจะกินบีเด้อเขาว่าเด้อย่านเนี่ยเด็กน้อยย่านมัน
ที่ทั้งเบิดอำเภอ ให้มาเจอให้เบิดใจ
มันจะมันจะว่าตอบเด้
มันว่าตอบแล้วกินแต่บีที่บ่กินขี้นะบอกว่า
เสียง
มันว่าย่านน่ะเด็กน้อยสมัยใหม่
บอกเยี่ยงซุ้มมุมซุ้มเฮา
เออ เห็นคนตายมันเลียนใส่เนาะตะกี้เลียนหนีเนาะซุมือนี่เลียนใส่
ซุ้มเฮาแก้วพระเมา
บักพร้าวตะกี้ตะกอนมันยังย่าน
เอามาได้กี่ที
เออ
สมัยกูนี่มันได้ล้างน้ำมาไปกินก่อนว่าเด็กน้อย
งานศพมันเลียนใส่ไปญาติกันละพึก
จับเตือนที่พี่น้องผู้มา
ตะกี้มันย่าน
เตือนที่พี่น้องผู้มา
ซุมือนี่มันถามหาแล้วไม่น้อยเราเลี้ยนสมมติมีคนตายเนาะคุณเลยล่ะ
ขอกุหลาบให้หาให้ใส่
ตอนเขาอยู่บ้านของม่วงกับอยู่บ้านแต่โรงเรียนอยู่ใกล้กับวัด่
ให้ใหญๆให้อ้วนให้ที่
กันตอนบางมากันมีคนตายมันมีหยังเด็กน้อยกับครูเนี่ยเป็นญาติการละเบิก หาลูกก็เอาคอยไปลงนะครับบอดเศร้าเนี่ยมันจะขายบ่ออก
เขาสามยอด ในอ้อมกอดแม่ลำน้ำพอง
ไปอยู่แล้วเขามาอีกเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด
แม่ลำน้ำพองสีทองทองคือเขาหอมสันหนึ่งไอ้พ่อไทยสีบุญเรืองไอ้พ่อไทยสีบุญเรืองสีบุญเรืองมั่งไม่เด้อหม
ครับผมเป็นหัวหน้าการที่เป็นเลยครับ ส่งพัชรการเจ้านายกทัศนัยโปรดเมตตา และก็องค์การบริหารส่วนตำบลนากอกครับท่านนายกวุฒิพงษ์นินดามะ พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ ในส่วนท้องูถิ่น
โชว์ขบวนละห้านาทีขบวนแรก
เล่นเด้อ
จะเริ่มแล้วนะครับ
อำเภอ
มาว่าใกล้ๆคอยดูอย่าไปว่าไกลหลาย
สีบุญเรือง
เอาขบวนไหนสิบ่ใส่ผู้หญิงเลย
ว่าจังว่าผมว่าผู้หญิงเหมือนกันยังว่า
มีแต่ไผ่บ่เนี่ย ผู้หญิงมาก็เอาไผ่มาลำ
ใครอยู่ดอกบอดปีนี้เพิ่นใส่เกิบอยู่ ปีกายมิกระบวนนึกว่าใส่เกิบ ปีนี้เพิ่นใส่เกิบเบิดด้วยนี่
แล้วแดดแดด
ปีกายเพิ่นใส่เกิบ
แดดแดดป่ะเนี่ย แดดก็นี่มันแห่แล้วมันค่อยเนี่ยเออเพราะว่ามันใน ฝนตกมาช่วงสุดท้ายอันนี้ก็พอดีดำซุ่ม ดินดำน้ำซุ่มผู้สั่งบ่ได้ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับท่าน ครับผม
กายกันลอกบ้านเมืองจะลง
เฮ้อเฮ้อ
ทั้งฟ้อนทั้งยางไปเลย
ไอ้พาแหลมีคำสั่งแห่งโศกสันวันนี้
นี่ครับคือแปรขบวนแบบไม่เดินเปล่าๆฟ้อนไปน้ำโอ้ย อ่อนซ่อนเลยนะ
เทศบาลตำบลโนนสมเปือยกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่
จึงมีเพศภัยให้บ้านเมือง
หลังจากขบวนนางรำผ่านไปครับตอนนี้ก็จะจะเป็นจะเป็นขบวนแมงขีนาคแล้ววันเนี่ย อาจารย์โลกขบวนเลยนะครับเคลื่อนมาเลย